ไม่รู้ว่าเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายนะครับที่มีทุนต่างชาติเนี่ยเริ่มเข้ามาไล่ซื้ออสังหาไทย โดยเฉพาะเรื่องของโรงแรมครับคาดว่าปีนี้เนี่ยจะปิดดีลไปกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านนะครับข่าวข่าวนี้กระทบต่อประเทศไทยอย่างไร อสังหาไทยจะกลับตัวมาบูมแล้วหรือเปล่านะครับคนไทยกระทบอะไรบ้างเดี๋ยวกินเนี่ยเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะผมเป็นนักลงทุนแล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะครับคุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกันครับในคลิปนี้ชวนคุยนะครับเรื่องของข่าวเด็ดข่าวดังอันนึงเลยนะครับทุนไทยและต่างชาตินะครับไล่ซื้อโรงแรมคาดว่าปีนี้เนี่ยปิดดีลไปกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน ซึ่งทำเลยอดนิยมเนี่ยนะครับได้แก่ภูเก็ตกรุงเทพสมุยพัทยาและก็เชียงใหม่นะครับในฝั่งของนักลงทุนจีนเนี่ยก็เพ่งเล็งนะในแถบภูเก็ตแล้วก็เชียงใหม่ครับในฝั่งของนักลงทุนสหรัฐอเมริกาสิงคโปร์ญี่ปุ่นเนี่ยก็เล็งโรงแรมในกรุงเทพเป็นหลักครับคำถามก็คือว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมก็ถึงมาช้อนซื้อในช่วงนี้และมันเกี่ยวข้องกับคนไทยยังไงต้องบอกก่อนนะครับในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจหนึ่งเนี่ยที่รับผลกระทบมากที่สุดเนี่ยก็คงจะไม่พ้นเรื่องของโรงแรมแล้วก็ภาคการบริการตามหัวเมืองท่องเที่ยวถูกไหมฮะซึ่งโรงแรมเนี่ยมันกระทบอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นโรงแรมที่จับกลุ่มคนไทยเนี่ยมันก็จะมีแพ็กเกจเช่นเราเที่ยวด้วยกันกลุ่มคนไทยก็ยังคงเดินทางแล้วก็เที่ยวในประเทศอะไรอยู่แบบนี้เขาเนี่ยก็จะกระทบไม่ค่อยมากนะครับแต่ในฝั่งของโรงแรมที่จับกลุ่มชาวต่างชาติอย่างนี้จริงๆต้องยอมรับว่าหนักหน่วงพอสมควรเลยครับและไม่ใช่แค่ไทยประเทศเดียวนะครับก็เรียกว่าทั่วโลกเลยก็ประสบปัญหาคล้ายๆกันนะครับอย่างเช่นทางญี่ปุ่นเนี่ยนะครับจะเห็นว่าว่านักท่องเที่ยวที่ไปญี่ปุ่นเนี่ยลดลงอย่างน่าใจหายเลยนะครับหากดูจากกราฟเห็นภาพว่ามันค่อยๆเติบโตเติบโตขึ้นตอนที่ญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มที่จะสนับสนุนเปิดเมืองให้คนมาเที่ยวมากขึ้นถูกไหมครับแต่พอเกิดโควิดปุ๊บเนี่ยนะครับจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยเรียกว่าหายวับไปกับตาเลยฮะและซึ่งปัจจุบันเนี่ยยังไม่ฟื้นเลยนะครับถึงแม้ว่าการท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยก็จะโดนคล้ายๆกันนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าสัดส่วนการท่องเที่ยวหรือว่าเม็ดเงินตรงนี้เนี่ยสำหรับไทยเรานะฮะค่อนข้างมีนัยสำคัญเลยครับราวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับซึ่งประเทศที่อย่างเช่นญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็อาจจะพึ่งพาการส่งออกหรือเทคโนโลยีที่มากกว่านั้นครับซึ่งในฝั่งของนักท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับปกติเนี่ยราวๆประมาณ สี่สิบ ล้านคนนะครับแต่พอในปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเหลือต่ำสุดประมาณ สี่แสน คนเท่านั้นเองครับตัวเลขนี้ต้องบอกว่าน่าตกใจนะครับจาก สี่สิบ ล้านเหลือ สี่แสน นะครับส่วนตัวผมเนี่ยก็ทำธุรกิจโรงแรมเหมือนกันนะครับแล้วก็ทราบดีว่าโรงแรมเนี่ยมันมีต้นทุนค่าใช้จ่ายในเรื่องการจัดการที่มากกว่าอสังหาประเภทอื่นเช่นที่ดินอันนี้ที่ดินไม่ต้องทำอะไรมากถูกไหมฮะหอพักก็ยังทำอะไรที่น้อยกว่าครับแถมไม่ค่อยกระทบเลยครับแต่โรงแรมเนี่ยนะครับนอกจากจะจับกลุ่มนักท่องเที่ยวไม่พอนะฮะมันต้องมีการ maintenance ด้วยนะครับมีพนักงานที่ค่อนข้างเยอะนะฮะเช่นเรื่องของครัวเรื่องของอาหารเรื่องของแม่บงแม่บ้านต่างๆนะครับพอไม่ได้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูแลลูกน้องของเราหรือว่าซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆนานๆนะครับและการกลับมาเปิดใหม่อีกครั้งนึงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายครับซึ่งในปีที่แล้วเนี่ยนะครับเราได้เห็นผู้ประกอบการโรงแรมเนี่ยปิดชั่วคราวกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะถ้าจะเปิดครึ่งๆกลางๆแบบนี้เนี่ยต้นทุนเรื่องของค่าองค์ค่าแอร์ค่า operation เนี่ยนะครับมันสูงปิดไปเนี่ยคุ้มยิ่งกว่านะครับแต่ว่าการปิดไปเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าเวลาเปิดมาจะเปิดได้ง่ายเหมือนกดสวิตช์นะครับมันก็ต้องไปทำการล้างนู่นล้างนี่เก็บกงเก็บกวาดแล้วของที่ถูกทิ้งเอาไว้นานเนี่ยบางครั้งมันสึกหรอมากกว่าที่ใช้ประจำด้วยนะครับแต่นั้นหากมองในวันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเริ่มเปิดเมืองมากขึ้นแล้วในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแต่ว่าก็จะมีหลายโรงแรมที่ไม่ได้กลับมาเปิดแล้วจนกระทั่งทำให้เป็นการซื้อขายการเปลี่ยนมือหรือว่าการบังคับขายในบางตำแหน่งบางทำเลครับโดยเฉพาะโรงแรมที่อยู่ในทำเลแพงๆแล้วก็เป็นเน้นต่างชาติเป็นหลักอย่างเช่นทางภูเก็ตเนี่ยนะครับก็มีหลายร้อยโรงแรมเลยนะครับที่แบบว่าถูกแบงก์ยึดทรัพย์นะครับเพราะว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเอาจริงๆทุกคนก็ทราบกันอยู่แล้วว่าพวกเราเนี่ยก็จะกู้ในการลงทุนนะครับเรามี cash flow จากการดำเนินงานนะครับก็มาจ่ายแบงก์อะไรประมาณนี้แต่ว่าต้องปิดไปสองปีแบบนี้นะครับจะเอาที่ไหนมาจ่ายแบงก์ล่ะฮะโดนยึดอย่างแน่นอนครับแต่ทุกวิกฤตเนี่ยก็จะมีโอกาสอยู่ในนั้นด้วยนะครับสำหรับคนที่พร้อมเนี่ยก็จะทำการเข้าช้อนซื้ออสังหาริมทรัพย์ในช่วงราคานี้ครับอสังหาริมทรัพย์เป็นตลาดหนึ่งนะครับที่มีจังหวะมีวัฏจักรของมันนะครับเช่นช่วงเวลาที่เศรษฐกิจดีเนี่ยคุณก็ต้องควรที่จะขายนะครับเพราะว่าราคาดีใช่ไหมแต่ช่วงเศรษฐกิจแย่เนี่ยมันเป็นขาของคนซื้อครับแล้วหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญเรื่องของการช้อนซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็เป็นนักอสังหาระดับท็อปของประเทศไทยเจ้าสัวเจริญเนี่ยก็ควักเงินกว่าห้าร้อยห้าสิบล้านเนี่ยซื้อโรงแรมซิกมารีสอร์ทจอมเทียนพัทยานะครับในปีที่แล้วนะแปลว่าท่านเนี่ยก็ทำการไล่ซื้อโรงแรมในปีที่แล้วแล้วครับนอกจากนั้นยังมีการตั้งกองทุนมูลค่าหมื่นล้านนะครับไล่ช็อปโรงแรมครับก็เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนมืออย่างต่อเนื่องมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับโดยเฉพาะจังหวัดที่แบบเป็นจังหวัดยอดฮิตเช่นเชียงใหม่กรุงเทพพัทยาหัวหินภูเก็ตเพราะนี่เนี่ยคือแหล่ง destination ของชาวต่างชาตินั่นเองครับหลายคนจะมีคำถามว่าซื้อโรงแรมซื้ออสังหาในช่วงนี้เนี่ยปลอดภัยหรือว่าน่ากังวลหรือเปล่าเพราะในไทยเองเนี่ยการบริโภคบริโภคในไทยเศรษฐกิจเศรษฐกิจแถมขึ้นดอกเบี้ยอีกเนี่ยนะครับก็แหมมันยังไม่หายขมุกขมัวเลยซื้อตัวนี้เนี่ยคุ้มค่าไหมต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยมันค่อนข้างเป็นคนละตลาดกันนะครับอย่างแรกต้องบอกก่อนนะว่าตลาดโรงแรมในตามจังหวัดหัวเมืองต่างๆนานาเนี่ยนะครับลูกค้าเขาเนี่ยส่วนใหญ่คือชาวต่างชาติถูกไหมฮะถึงแม้วันนี้เนี่ยครับตัวเลขการกลับมาเนี่ยยังไม่ได้กลับมาเท่าเดิมสักร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าโอกาสที่ซื้อโรงแรมเนี่ยที่อยู่ทำเลดีๆจังหวัดดีๆแบบนี้เนี่ยราคา discount เนี่ยมันแทบจะไม่มีอยู่แล้วนะครับคุณลองนึกภาพดิคุณมีโรงแรมที่ภูเก็ตแล้วคุณก็แบบลูกค้ากลับมาเต็มตลอดเนี่ยคุณไม่มีความจำเป็นต้องขายโรงแรมเลยหรือว่าคุณไม่ได้ร้อนเงินนะครับและถึงคุณจะขายคุณก็จะขายมันในราคาที่สูงปรี๊ดเพราะคุณไม่ได้อยากจะขายไม่จำเป็นเพราะมีเงินไงฮะแต่พอเกิดวิกฤตตรงนี้นะครับคนที่แบบไม่เคยอยากจะขายเนี่ยก็จำเป็นที่ต้องออกมาขายครับหรือว่าไม่ได้อยากขายแต่ว่าโดนบังคับขายจากการติดเงินติดกู้แบงค์นะครับผมเคยได้ไปคุยกับผู้ประกอบการในภูเก็ตเขาบอกว่าขอแค่แบบเออเอามาปิดแบงค์ได้ก็โอเคแล้วนะครับแต่ในประเด็นแรกครับโรงแรมจากพวกเมืองท่องเที่ยวพวกนี้ราคา discount อย่างมหาศาลและไม่มีโอกาสไหนอีกแล้วที่จะได้ซื้อในราคานี้ถ้าไม่ใช่เกิดข้อโควิดนะครับเหตุผลที่สองนะครับนั่นคือเรื่องของประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งใน destination ให้ชาวต่างชาติเนี่ยมาเที่ยวติดอันดับหนึ่งในสิบเลยนะครับหากมองในเรื่องของประเด็นนี้นะครับถึงแม้ว่าในประเทศไทยเองเนี่ยเศรษฐกิจจะดึงดูขมุกขมัวนะมีหนี้สินครัวโรงครัวเรือนนะครับแต่ยังไงเนี่ย demand ต่างชาติหรือเงินต่างชาติเนี่ยถ้ามันเปิดเมืองครบถ้วนแล้วนะครับ ไทยเองก็จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำคัญครับ ต้องบอกว่าประเทศไทยเรามี destination ระดับโลกเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะทางภูเก็ตครับ ก็เรียกว่าดึงดูดเม็ดเงินให้คนไทยนี่ได้อย่างมหาศาลครับ และสิ่งนี้มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงง่ายๆนะครับ ประเทศไทยที่จะเป็นอันดับ top ๆของโลกมันไม่ได้ฟลุกๆอยู่ดีเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะครับ มันเป็นภาพจำมันเป็น branding ของชาติไทยและคนก็อยากจะมาเที่ยวประเทศไทย เพราะว่าสวยนะครับ เพราะว่าหรูหรา service ดี สิ่งสิ่งนี้มันเปลี่ยนยากนะครับ ดังนั้นถ้าพูดถึงพื้นฐานเนี่ยโรงแรมไทยอสังหาไทยเนี่ยในเมืองท่องเที่ยวนะก็ค่อนข้างแข็งแกร่งครับ ยังไงเนี่ยมันกลับมาได้ค่อนข้างแน่นอน แล้วก็ถ้าซื้อตอนนี้อดทนรอสักนิดนึงยังไงก็โอ้โหกำไรกันบานครับ และซึ่งล่าสุดนะครับก็ได้มีการเปิดเมืองอย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยก็เริ่มที่จะกลับเข้ามาแล้วนะ ก็คาดการณ์ว่าจะมาประมาณ ห้าจุดเจ็ด ล้านคนนะครับ ถึงแม้ว่าจะยังไม่เท่าเดิมที่ สี่สิบ ล้านคนนะ แต่ว่าเฮ้ยก็ดูมีความหวังว่ามันจะเริ่มกลับตัวเริ่มฟื้นกลับขึ้นมาแล้วครับก็เรียกว่าภาพชัดกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับ ลงทุนตอนนี้ไม่ต้องรอนาน เดี๋ยวก็กลับตัว เดี๋ยวก็เริ่มที่จะ rebound กลับมานั่นเองครับ ส่วนตัวผมถ้าพูดถึงคนไทยได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับ ส่วนตัวต้องบอกเลยว่าให้การที่มีเงินต่างชาติที่เข้ามาเนี่ยในการเปลี่ยนมือเนี่ยนะครับ มันก็เป็นสัญญาณหนึ่งนั่นแหละว่าความมั่นใจเนี่ยมันเริ่มจะกลับมาแล้ว ถ้าเปิดเมืองนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยวิ่งเข้ามานะครับ มันก็ส่งผลทำให้การจ้างงานในภาค service ภาคบริการเนี่ยมันก็ต้องกลับมาด้วยนั่นเองครับ และก่อนที่มันจะกลับมาจริงๆเนี่ยการลงทุนมันก็ต้องมาก่อนถูกไหมครับ การลงทุนคือการลงทุนในอนาคต ถ้าวันนี้เนี่ยมีการลงทุนกลับเข้ามาปุ๊บหมายความว่าอนาคตเนี่ยคนเริ่มเชื่อมั่นว่ามันจะสดใสมากยิ่งขึ้นแน่ๆ นั้นหากดูภาพรวมนะครับ อสังหานะครับดูมีภาพที่จะดีขึ้นหลังจากสัญญาณการทำอะไร action แบบนี้ครับ สำหรับที่ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ไงขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบนะฮะ ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะครับ ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกันครับ มาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างนะครับ ในคลิปนี้พูดถึงการที่ทุนไทยทุนต่างชาติเนี่ยรีบเข้ามาช้อนอสังหาไทยโดยเฉพาะโรงแรมของประเทศไทยครับ ก็คาดว่าปีนี้น่าจะปิดดีไปกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทเลยนะครับ ซึ่งลงมาดูเนี่ยก็จะได้แก่เมืองหัวเมืองหลักๆเช่นกรุงเทพภูเก็ตพัทยาเชียงใหม่หัวหินอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เน้นชาวต่างชาติเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกนั่นเองครับถ้าหากมองย้อนกลับไปจะเห็นภาพว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยก็มากระทบกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยอย่างหนักหน่วงนะครับจากการที่มีคนท่องเที่ยวประมาณ สี่สิบ ล้านคนต่อปีเนี่ยเหลือต่ำสุดเพียงแค่ประมาณ สี่แสน คนนะครับหายไปกว่าแบบร้อยเท่าเลยครับซึ่งธุรกิจอสังหาจำพวกโรงแรมเนี่ยครับและเน้นจับกลุ่มชาวต่างชาติเนี่ยถือว่ากระทบหนักนะฮะพวกเอ่อเมืองรองๆเนี่ยหรือเน้นคนท่องเที่ยวไทยเนี่ยแบบโรงแรมผมเนี่ยก็ไม่ค่อยเป็นอะไรมากยังมีแพ็กเกจช่วยเหลือจากทางภาคลงภาครัฐอะไรต่างๆนานาแต่คนที่เน้นต่างชาติแล้วเนี่ยนะครับมันต้องโดนเต็มๆครับซึ่งโรงแรมพวกนี้เนี่ยมีต้นทุนต่อเดือนเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับทั้งเรื่องของคนเรื่องของการใช้จ่ายและก็เรื่องของการ maintenance ทำให้หลายโรงแรมเนี่ยครับปิดไปเลยดีกว่าเพราะถ้าคนไม่ถึงเนี่ยมันเปิดแอร์เปิดแอร์อะไรเนี่ยไม่คุ้มกับค่าคนครับซึ่งในปีที่แล้วเนี่ยก็ปิดชั่วคราวไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เชียวนะครับหากว่าอีกมุมนึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะในการช้อนซื้อโรงแรมนะครับเช่นเจ้าสัวดังคุณเจริญเนี่ยก็ทำการจ้างกองทุนเป็นล่ำเป็นสันช้อนซื้อโรงแรมอย่างแหลกลานในช่วง ปี สอง ปีที่ผ่านมาเลยครับ เพราะว่าของดีราคาถูกในช่วงโควิดเนี่ยไม่มีอีกแล้วนะครับ ถ้าเศรษฐกิจดีเราคงหาราคาแบบนี้ไม่ได้แน่ๆครับ แต่หากมองเรื่องของพื้นฐานเนี่ยประเทศไทยเป็น destination ท่องเที่ยวระดับโลกนะครับ ติดหนึ่งในสิบของคนที่อยากจะมาเที่ยว ซึ่งความจริงตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนง่ายๆเรื่องของ branding เรื่องของ culture ที่สร้างกันมาหลายสิบปี หากมองไปว่าพื้นฐานเนี่ยยังคงเข้มแข็งอยู่ในการจับกลุ่มท่องเที่ยวนะครับ และล่าสุดประเทศไทยก็เริ่มเปิดเมืองให้ท่องเที่ยวกันแล้ว ตัวเลขการท่องเที่ยวก็เริ่มกลับมาและคาดการณ์ว่าประมาณ ห้า ล้านคนในปีนี้ ก็เป็นสัญญาณที่ดีกับอสังหาริมทรัพย์ที่จะเริ่มกลับมาในอนาคตอันใกล้อีกด้วยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มีมาเท่านี้ไงขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ